สวัสดีค่ะจาก MacUp Studio นะคะ วันนี้มีลูกค้านะคะส่งเครื่องมานะคะ ตัวนี้มาจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ตัวกล่องแพ็คมาแข็งแรงปลอดภัยนะคะ มีรอยเล็กน้อยนะคะ บนตัวกล่องนะคะมีโน้ตเขียนมานะคะว่าเป็นอาการเสียงไม่ออกนะคะ ลำโพง Marshall นะคะ Stockwell ดูสภาพตัวเครื่องโดยรอบนะคะ เป็นรอยเลอะนะคะ มีรอยอ่าน่าจะขีดข่วนนะคะ ตกกระแทกด้วยนะคะ มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ด้วยนะคะเรียกว่ามีรอยเกือบครบทุกมุมเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องเปิดติดนะคะ เดี๋ยวจะเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าว่าเสียงไม่ออกแบบไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวแจ้งลูกค้านะคะว่าเครื่องมาถึงแล้ว แล้วก็ให้ช่างตรวจเช็คอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะ